ถูกแฟนๆจิ้นในกลุ่มเยอะเลยเหมือนกันค่ะทั้งคู่เลย
ครับ
อันอันเนี้ยก็ไม่ได้ทราบมาก่อนนะฮะแต่ก็เคยเห็นเอ่อเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็มีการถ่ายรูปหรือมีการไลฟ์อะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีคอมเมนต์จากแฟนๆเข้ามาว่า
อืม ค่ะ
ชอบโมเมนต์จริงเพราะเวลาเวลาเขาโซโล่กีตาร์อย่างเงี้ยผมจะชอบชอบไปเล่นกับเขา
อา
อือฮึ
อืม
นะอีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นคนเล่นกีตาร์ไงแล้วก็ผมเองก็รู้สึกแบบชื่นชมในฝีมือของเขา
ค่ะ อา
อยู่แล้วด้วยก็รู้สึกภูมิใจว่าเออวงเรามีมือกีตาร์ที่เก่ง
อาพี่ฟ้าว่าไงคะ?
ครับ
ผมก็นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่มันก็เป็นเหมือนตอนเล่นคอนเสิร์ตนั่นแหละ ก็คือ
อืม
พอเล่นคู่กันมันก็จะแบบต้องมาอยู่ใกล้กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใกล้กันบ้าง อืม สงสัยไหมว่าทำไมแบบแฟนคลับถึงอยากจะให้เราถ่ายรูปด้วยกันบ่อย ๆหรือว่าอยู่ใกล้
อ
ๆ กันบ่อย
ื
ๆ
ม ก็สงสัยไหม
ไม่รู้เหมือนกันเป็นเป็นแฟชั่นหรือค่านิยมอะไร
อา
<laughs> ยุคนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิดก็เพื่อนกันก็ทำงานมานานแล้วก็ชื่นชมในความสามารถของเพื่อนแล้วก็
ครับผม
อืม
เวลา on stage อะไรเงี้ยมันก็เป็นหนึ่งในโชว์นะหนึ่งในการ
ค่ะ
อืม
แสดง
อือ ๆ ๆ
ยืนพิงกันเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแฟนๆอาจจะเห็นไม่บ่อยก็เลยแบบ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เอ้ยรู้สึกมันน่ารักดีแบบนี้
อืม
อืม
มากกว่า
หลายคนก็มีการแบบว่าเอารูปมาเทียบ มาตัดตงตัดต่อแบบจริงจัง
มีตัดต่อด้วยเหรอครับ?
อ
อ
ทำเป็น
า
า
คลิปใส่เพลงใช่ไหมอ๋อ
อา โมเมนต์ อย่างเงี้ยค่ะ
โมเมนต์มาก็ก็ก็โอเคก็ขอบคุณนะที่ชื่นชอบนะก็เป็นความสุขของอ่าแฟนๆก็ไม่ติดอะไรครับ
อืม
อืม
ครับผม
เขาบอกว่างานจิ้นเนี่ยมันจะไปได้ไกลนะคะ อ
อืม
อืม
า
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ
<laughs>
เออ
เอาแบบว่าทำงานด้วยกันดี ดีกว่า
เออครับครับ
อืมใช่ครับ
เอาแบบมองหน้ากันติดดีกว่านะ
ครับ
เดี๋ยวมองหน้าไม่ติดครับผม
ครับ
<laughs> อา อยากให้แบบว่าพูดถึงแฟน ๆ ที่แบบเขาชื่นชอบเราหน่อยค่ะคู่เรา
โอ้ขอบคุณนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามทุกผลงานของเราเลยนะไม่ว่าเป็นทางช่อง
ค่ะ
YouTube Power Fan Official Channel นะฮะ
อืม อา พูดถึงแฟน
ครับโอ้โฮเขาผาก
ๆ
ฝากหมดขนาดนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ก็คือตาม
เพลงเพลงเพลง
ตาม เพลงอะไรครับผม?
อ่า เพลงโปรเจกต์ยี่สิบสอง
อ๋อ เขามีเพลงพิเศษด้วย ซึ่งพิเศษมากผมยังไม่ได้ฟังเหมือนกัน เดี๋ยวต้องรออีกทีนะครับ
อืม
พิเศษจัดเลย
เออพิเศษมาก
อืม
ถ้าคนเขายังจิ้นกันอยู่นี่โอเคใช่ไหมคะ?
ก็ถ้ามีความสุขอย่างงั้นก็ได้ครับ
ก็เชิญครับ
เชิญค่ะอา
เชิญ
อยู่ ๆ ก็มีโมเมนต์
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ